มี FC นะครับผมอยากเปิดฟาร์มนกกรงนะครับผมแล้วเขามีคู่เกิดของเผือกอยู่แล้วนะ พูดง่ายๆนะเขาจะเอาคู่เกิดของนกเผือกใช่ไหมมาผสมกับนกดำนะเพื่อลุ้นให้นกกรงหัวจุกออกมาเป็นเผือกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำฟาร์มขายนกนั่นเอง ได้มาปรึกษาผมนะครับผมได้ศึกษาถูกคนแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำนะครับผมถ้าน้องเอาคู่เกิดของเผือกไปผสมกับนกดำ มันยังอีกหลายขั้นตอนนะครับผมมันยังอีกหลายชั้นนะครับผม และน้องจะไม่ได้นกเผือกตามที่ต้องการนะครับผมเพราะว่าจากการที่ผมมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะ นกกรงหัวจุกที่ผสมจากคู่เกิดเผือกนะ จ่ายลูกไม่ได้เผือกเสมอไปตลอดไปนะครับผมจำไว้เลยนะครับผม น้องจะเสียเวลาตรงนี้ 2-3 ปีนะ2 ปี มันไม่เกิดประโยชน์นะครับผมกว่าจะไปถึงนกกรงหัวจุกที่เป็นเผือกนะครับผม เพราะฉะนั้นเลยนะครับผมเอานกเผือกที่มันขาวเลยนะพ่อขาวแม่ขาวนะครับผมลงทุนนิดนึงนะครับผมมันประหยัดเวลาได้อย่าง มากมายมหาศาลมากกว่านะครับผมในกรณีนี้นี่หรือใครที่กำลังจะผสมนกอยู่ฟังคลิปนี้ก็ ฟังได้เลยนะครับผมไว้เป็นความรู้หรือประดับความรู้เราได้นะครับผมให้เราไปเลือกนกที่เป็นขาวกับขาวเลยนะ จำไว้นะคู่เกิด เผือกก็จริงนะครับผมลูกมาเป็น คู่มันเผือกใช่ไหมมันไม่เผือก โอกาสที่จะจ่ายลูกกลับมาให้เผือกนะโอกาสยากนะครับผม ใช้สูตรของปลากัดได้เลยนะครับผม อยากได้ปลากัดสีอะไร สีแดงก็เอาพ่อแดงแม่แดงนะครับผมผสมพันธุ์ไป ลูกจะออกมาแดงนะครับผมแต่ในการที่เพื่อนๆจะเล่นฉีดสีนกให้ออกมาสีต่างๆไปนะครับผมไอ้นั้นไว้หลังนะไว้เรามีวิชาการเรามี ประสบการณ์ที่มากแล้วนะครับผมเราจึงจะมาเล่นจุดนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมในการผสมนกกรงหัวจุกนะครับผม เราต้องถามตัวเองก่อนนะเราเล่นสายไหนนะมันมีหลายแบบนะครับผมมันมีเฟนซีมันมีเสียงทองมันมีนับดอกนะครับผมนับดอกนะเพื่อนๆจะต้องผสมนกที่มันลงเร็วลงเร็วลงเร็วเลือกมาที่จัดจ้านเลี้ยวถูกต้องไหมครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไปข้ามเสียงทองบ้างอะไรบ้าง มันจะทำให้การที่เราพัฒนานกนะ มันจะไปได้ช้านะครับผมหรือที่เขาเรียกว่าอ้อมสายนั่นเองนะครับผมใครที่กำลังจะเปิดฟาร์มหรือกำลังจะ ผสมนก ก็ลองศึกษาทบทวนเรื่องนี้ก่อนนะแต่มันจริงนะครับผมที่ผมบอกไปแล้วนะครับผม เราผสมนกแล้วนะครับผม เราทำสายแล้วใช่ไหม เราก็อยากให้สายเราได้ดีนะครับผม ในกรณีคลิปนี้ผมขอสรุปให้น้องก็ก่อนนะครับผมว่า ไปหาเผือกผู้เผือก เมียเผือก แล้วมาผสมพันธุ์นะแล้วน้องจะลดไปได้ ลดระยะเวลาไปได้อีกเยอะนะครับผมในการผสมนกกรงหัวจุกออกมานะถ้าเร็วไข่เร็วติด บางครั้งนะไข่นกกรงหัวจุกไม่ได้ติดทุกใบนะครับผมบางครั้งมันก็เป็นไข่ที่ ไม่มีเชื้อนะครับผมเราอาจจะสูญเสียเวลาตรงนี้ไปเยอะนะครับผมในกรณีนี้ก็เลยสรุปประเด็นว่าไปหานกเผือกมาผสมเลยนะเหมือนกับใครที่ว่าผสมนกดำที่จะเข่งนะครับผม ผมก็บอกเลยว่า เราจะผสมนะเราไม่ใช่ไปหยิบนกกรงหัวจุกตัวไหนก็ได้นะครับผมไม่ใช่นะครับผม เราจะต้องคัดสายเลือดคัด พูดง่ายๆนะเป็นนกที่ผสมมาหลายชั้นแล้วนะมันมีความสามารถเยอะแล้วนะครับผม นะ เหมือนที่ผมบอกไปตลอดนะ เราจะได้ข้ามไปได้หลายขั้นตอนนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผมเขาจะไข่แค่คู่ละ3ใบนะครับผมแต่เราทำยังไงให้ได้ไข่หลายใบให้ได้นกกรงหัวจุกเยอะนะครับผม จากการผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกใช่ไหมบางตัวมันจิกไข่นะตัวผู้พอผสมตัวนี้เสร็จใช่ไหมเรา ออกไข่แล้ว เริ่มตัวเมียเริ่มกกลูกเราก็เอาตัวผู้ออกนะครับผมไปสมกับกรงตัวอื่นอีกนะครับผมเราก็ทำแบบนั้นนะเพราะว่าเราดูอยู่เรารู้นะครับผมว่านกกรงหัวจุกตัวนี้นะ มันชอบจิกไก่ แล้วก็เราไปมั่วมากไม่ได้นะนกกรงหัวจุกนะถ้าเราไปชักเข้าชักออกไป มั่วรังมันนะครับผมเดี๋ยวมันจะเตะลูกมันทิ้งนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ผสมนกกรงหัวจุกนะครับผม แต่ผมเห็นหลายคนนะบางคนเขาผสมกรงเล็กๆคนไทยเก่งนะตอนนี้ผมบอกเลยว่า กรงเล็กๆนะครับผมเขาผสมแล้วก็ ทำรังไว้นิดนึงนิดเดียวนะครับผมนก สามารถไข่ออกมาเป็นตัวมาเป็นนกกรงหัวจุก ได้อันนี้ก็สุดยอดนะครับผมก็ไม่คิดว่า กรงเล็กๆของพวกเขาน่าจะสามารถผลิตนกกรงหัวจุกออกมาได้นะครับผม อันนี้ก็ขอชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับผม และต่อมานะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขปัญหาใช่ไหม ได้สรุปไอ้เลี้ยวว่าให้ไปเลือกเผือกกับเผือกมานะครับผม เพื่อนๆจะได้ฟาร์มที่ดีนะครับผมและใครที่กำลังจะ เปิดฟาร์มนะ ขั้นแรกนะเพื่อนๆจะต้องมีนกเยอะๆนะครับผมนกเยอะๆการขอนะเขาจะมาตรวจเพื่อนๆผมได้ศึกษามานิดๆแล้วนะ แต่เขามาตรวจอยู่แล้วนะเขาก็ส่งคนมาตรวจนะครับผม และเพื่อนๆจะต้องมีอะไรนะ โฉนดไปค้ำยันนะครับผมกับเจ้าหน้าที่นะ ถ้าเรา อยู่เป็นของตัวเองเลยใช่ไหมมันก็ไม่ยากนะครับผมถ้าเป็นที่ดิน เป็นชื่อเรานะ วันนี้ก็มาสรุปนะครับผมการผสมนกกรงหัวจุกนะผมก็ว่าเป็นอาชีพที่ดีนะครับผมถ้าเราผสมติดผสมได้ นกกรงหัวจุกเยอะๆนะเราก็ไม่ขาดทุนนะครับผมแต่ว่า งานทุกอย่างนะครับผม มีกำไรเยอะมันก็มี ขาดทุนเยอะนะเพราะฉะนั้นนะครับผมใคร คลิปนี้นะผมขอถามหน่อยนะครับผมใครที่ ผสมนกกรงหัวจุก ได้แล้วหลายๆคอกกี่คอกคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นะครับผมอยากจะรู้ฝีมือคนไทยนะครับผมว่า พัฒนากันไปถึงไหนแล้วนะครับผมคนที่ผสมนกเก่งนะครับผมมีนกเยอะๆเสียงไม่ดีเสียงไม่ได้ตามต้องการนะเพื่อนๆสามารถปล่อยให้นกกรงหัวจุกเหล่านี้นะครับผมกลับไปอยู่ตามธรรมชาติได้นะครับผมอันนี้ผมขอเป็นตัวแทนในการสนับสนุนปล่อยนกไปอยู่บนตามเสาไฟฟ้าบ้างนะครับผม เราจะได้มีนกให้เห็นตามธรรมชาตินะครับผมทำให้เขาเห็นว่านกกรงหัวจุก มีเพิ่มขึ้นในธรรมชาติเพราะว่าเราผสมได้เยอะเราปล่อยเยอะตอนนี้นะครับผม คนไทยเก่งนะครับผมไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมก็ขอชื่นชมตรงนี้นะครับผมและก็สรุปคลิปตามเดิมนะครับผมขอให้ ไปหาเผือกกับเผือกดีกว่านะดีกว่าเอาคู่เกิดเผือกแล้วมาลุ้นเผือกนะครับผมเสียเวลาตอนนี้ก็บอกก่อนเลยนะครับผมว่านกกรงหัวจุกแฟนซีมันสามารถจับต้องได้แล้วนะครับผม เราสามารถจับต้องได้ราคามัน ไม่ได้เป็นแสนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถซื้อมาเลี้ยงได้นะตอนนี้แฟนซีก็เท่ คิดดูว่าเผือกตาแดงไม่เท่ได้อย่างไรนะร้อง เสียงไพเราะเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ